สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเครื่อง Printer RICOH นะครับ วันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นปรินเตอร์ของรุ่น เอส พี ซี สองหกศูนย์ นะครับ อันดับแรกต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ของ RICOH นะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท ริโก้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ เข้าไปมันจะมีตรงหัวข้อที่เกี่ยวกับ Support นะครับ Support ตรง Support เข้าไปตรงคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ตรงดาวน์โหลดแล้วก็ใส่ชื่อรุ่นนะครับ ถ้าของลูกค้าเป็นรุ่น สองหกหนึ่ง หรือ สองหกศูนย์ หรือ สองห้าศูนย์ ก็ต้องดูตัวท้ายด้วยนะครับ ว่ามันเป็น สองหกศูนย์ ตัวท้ายต่อท้ายด้วยอะไรนะครับ สองหกศูนย์ ของผมมันจะเป็น สองหกศูนย์ ต่อท้ายด้วย ดี ดับเบิลยู นะครับ ดี เอ็น ดับเบิลยู นะครับ ต้องต้องให้ตรงรุ่นเลยนะครับ ผมก็จะคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ พอมาเจอหน้าต่างนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงนะครับ มาหาคำว่าเฟิร์มแวร์นะครับ เฟิร์มแวร์คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์ตัวล่าสุดนะครับ ตัวล่าสุดมันจะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ จะอยู่บนสุด ก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยครับ พอดาวน์โหลดเสร็จ มันจะมาอยู่ตรงโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เรามาแตกไฟล์นะครับ ให้ไปอยู่ที่ที่ไดรฟ์ C นะครับ temp นะครับ แล้วก็ unzip นะครับผม แล้วก็โอเคครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างนี้ไปเลยนะครับ นี่คือดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราไปอัปเดตนะครับ อัปเดตเฟิร์มแวร์เราก็ต้องไปที่ไดรฟ์ C นะครับ ที่เราแตกไฟล์เมื่อกี้นะครับ มันจะไปอยู่ที่ตัว temp นะครับ โฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วก็เจอตัวที่เป็นอัปเดตเฟิร์มแวร์ tool นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นเตือนขึ้นมานะครับ ก็ให้เราเสียบพวกถ้าถ้าเป็นแลนก็คือให้เสียบแลนนะครับ ถ้าเป็น ยู เอส บี เราต้องเสียบสาย ยู เอส บี ให้เรียบร้อยนะครับ หรือเป็น Wi-Fi ปรินเตอร์ก็ต้องต่อ Wi-Fi อยู่นะครับ แล้วก็โอเคเข้าไปครับ อันนี้ผมอัปเดตผ่านแลนนะครับผม ผมก็จะใส่ ไอ พี นะครับ ลูกค้าก็ต้องรู้ว่า ไอ พี ของเครื่องปรินเตอร์คือ ไอ พี อะไรนะครับ ถ้าเป็น ยู เอส บี เราต้องมาคลิกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นแลนเราต้องคลิกตรงนี้แล้วก็ใส่ตรงนี้นะครับ จะเป็นแลนหรือเป็น Wi-Fi ก็เหมือนกันนะครับ ผมจะผมใส่ ไอ พี ผิดนะครับ เครื่องมันก็จะไม่ทำงานนะครับ ตอนนี้ใส่แก้ ไอ พี ใหม่แล้วครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งห้าสาม นะครับ ของลูกค้าก็ต้องดูก่อนนะครับว่า ไอ พี ของเครื่องปรินเตอร์คือ ไอ พี อะไรนะครับ แล้วก็อัปเดตได้เลยครับผม ถ้าใช่มันจะขึ้นหัวข้อนี้นะครับ Connecting ตอนนี้เราจะต้องไม่ปิดสวิตช์เครื่องปรินเตอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต้องเปิดไว้ตลอดนะครับ จนกว่ามันวิ่งไปครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นอื่นอย่าง สองหกหนึ่ง เอส เอฟ เอ็น ดับเบิลยู ก็ทำเหมือนกันนะครับ หรือเป็นเครื่อง เอส พี ซี สองหกหนึ่ง ดี เอ็น เอ็ม ซี สองห้าหนึ่ง เอฟ ดับเบิลยู ต้องดูนะครับว่าตัวต่อท้ายมันคืออะไรนะครับ มันจะมี เอส เอ็น ดับเบิลยู เอส เอฟ เอ็น ดับเบิลยู มี เอฟ ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้จะต้องดาวน์โหลดมาให้ถูกรุ่นนะครับ รอสักพักหนึ่งนะครับ ถ้ามันโหลดขึ้นมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าจบสิ้น เสร็จ เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ใช้ได้ แต่ถ้าเครื่องไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ควรอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ลองอัปเดตเฟิร์มแวร์ในกรณีเครื่องมันเกิดปัญหา เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เครื่องอัปเดตเฟิร์มแวร์เสร็จ เครื่องมันจะรีสตาร์ทเองนะครับ จากนั้นก็สามารถ close ได้นะครับ สนใจหมึก RICOH ติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ หรือซ่อมเครื่อง RICOH ติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ